สำนวนสุภาษิตไทย ถ่มน้ำลายรดฟ้า ประทุษร้ายต่อสิ่งที่สูงกว่าตน ย่อมได้รับผลร้าย ถอดเขี้ยวถอดเล็บ ละความดุหรือร้ายกาจ ถอนต้นก่นราก ทำลายให้ถึงต้นตอ ถอนรากถอนโคน ทำลายให้ถึงต้นตอ ถอนหงอก ไม่นับถือความเป็นผู้ใหญ่ ถอยหลังเข้าคลอง หวนกลับไปหาแบบเดิม ถ่านไฟเก่า หญิงชายที่เคยได้เสียกันมาก่อน ถี่ลอดตาช้าง ห่างลอดตาเลน ดูเหมือนรอบคอบแต่ไม่รอบคอบ ถีบหัวส่ง ไล่ไปให้พ้นไม่ไยดีอีกต่อไป ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง ไม่เอามาใส่ใจว่าจะเป็นอย่างไร เถรตรง ซื่อตรงจนเกินไป เถรส่งบาตร คนที่ทำอะไรตามเขาทั้งที่ไม่รู้เรื่องรู้ราว